สวัสดีครับ RaiSaRaTH นะครับผมพอดีช่วงนี้ผมมาปลูกต้นไม้ในร้านของผมเนาะพอดี ผมอ่ะเคยเล่นไม้ด่างช่วยที่มัน ราคาสูงๆนะแล้วก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้เล่นไปพักใหญ่ๆเลยเนาะคราวนี้ผมก็เริ่มมาเก็บต้นไม้ด่างสวยๆเอามาแต่งร้านแต่งบ้านนะครับผม ผมอ่ะอยากดูการเจริญเติบโตของต้นไม้เนาะแล้วก็เลยคิดว่าจะถ่ายรูปไว้ แต่พอดีมันมีความคิดนึงว่าอ่ะไหนๆจะถ่ายรูปไปแล้วเนาะก็ถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็อัดเก็บไว้นะครับเพื่อดูว่าต้นไม้ที่ผมซื้อมาเนี่ยปกติแล้ว1สัปดาห์มันโตประมาณไหนขนาดไหนเนาะผมก็เลยจะมาทำอันเนี้ยเป็นคล้ายๆไดอารี่ต้นไม้ของผมนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบต้นไม้หรือว่าแวะมาดูจากมาดูการเจริญเติบโตของต้นไม้ของผมก็เข้ามาดูวิดีโอประมาณนี้กันได้นะสำหรับต้นแรกนะครับก็เป็นต้นของมอนเตล่านะครับต้นนี้เป็นมอนเตล่าด่างขาวนะครับผมจะเรียกเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะจะได้เรียกง่ายๆครับมอนเตล่าด่างขาวของผมตอนนี้ก็ได้มาประมาณ3ใบแบบนี้นะ เป็นด่างตอนนี้ราคามันไม่แพงมากนะครับผมก็เลยเลือกซื้อด่าง ที่มันด่างเยอะๆด่างสวยๆไปเลยเนาะเพื่อเลี้ยงเอามาแต่งบ้านแต่งอะไรประมาณนี้เลยเนาะซึ่งตอนเนี้ย ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นต้นไม้แล้วก็มีหลอดออกมาตรงนี้แต่ก็ยังไม่ออกมานะ ยังเป็นหลอดอยู่นะครับยังไม่แทงหลอดออกมาเลย อันนี้คือต้นแรกนะครับที่ผมจะถ่ายไว้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกๆ1อาทิตย์นะครับว่าต้นไม้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับผมสำหรับต้นที่2นะต้นนี้เป็นบอนกระดาษ ก้านดำนะครับด่างเนี่ยผมพยายามเลือกลายสวยๆมาเนาะ ซึ่งได้มาก็เป็นไม้2ใบครับส่วนใหญ่เขาเวลาคนขายเขาขายเขาชอบใส่กระถางใหญ่ๆมานะทำให้คนซื้อรู้สึกว่าเฮ้ยกระถางมันใหญ่จังเลยซึ่งทุกต้นที่ผมเอามาเนี่ยผมจะมารื้อกระถางหมดเลยนะเพื่อเช็ครากนะครับว่ารากมันเยอะหรือเปล่าถ้ารากมันน้อยนะครับก็จะมาขยับไซส์กระถางให้มันเล็กลงเนาะ อันนี้ผมก็ขยับไซส์กระถางให้มันเล็กลงนะครับต้นมันอาจจะดูสูงกับกระถางเนาะกระจ่อยอะไรประมาณนี้ครับจริงๆรากมันมีไม่เยอะนะครับ ต้นนี้ก็ยังเป็นหลอดอยู่นะไอ้ก้านใบเขาด้วยความด่างก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเคอันนี้คือต้นที่2ของผมนะ จริงๆผมมีหลายต้นเลยแหละครับ30กว่าต้นแต่ผมจะอัดเก็บไว้นะครับผม อันนี้คือต้นที่3ของผมนะ นี่คือไฟเด็กนะครับผม ไฟเด็กด่างขาวเหมือนกันผมชอบไม้สีขาวนะครับด่างสีขาว ด่างสีเหลืองผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันด่างไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ครับ นี่ก็จะเป็นใบนะ โอเคใบนี้ ซึ่งจริงๆมันก็มีใบนี้อันนี้ช้ำน้ำแล้วนะ ด้วยความที่เขาส่งมาอยู่ในกล่องเนาะไม่ได้รับแสงไม่ได้รับอะไรนะครับก็ช้ำน้ำนะครับใบนี้น่าจะตกแล้วน่าจะไปแล้วนะ อันนี้ผมก็เช็คกระถางเปลี่ยนกระถางกันครับดินนี่จะเป็นดินใกล้ๆกันหมดเลยเนาะเพราะเป็นดินของผมเองนะ เป็นดินที่ผมตั้งมาเนาะมันก็จะเหมือนกันนะครับ ซึ่งต้นนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้กี่ใบเนี่ย1 2 3 4 5ใบนะ หลอดก็ยังอยู่ในนี้อยู่ยังไม่แทงนะครับลองมาดูกันว่าอีกหนึ่งอาทิตย์มันจะเป็นแบบไหนเนาะ ส่วนต้นที่3นะครับ นี่เลย จงอางด่างขาวนะครับอันนี้ เป็น Alocasia นะ เป็น Alocasia 3ต้นนะครับเป็น Alocasia เดี๋ยวผมสรุปตอนหลังแล้วกันเนาะเราลองมาดูกันว่ามีใบไหนบ้าง ใบแรกสุดก็น่าจะเป็นใบเล็กนี่ครับนี่เลย ใบเล็กนี่นะแล้วก็มาเป็นใบนี้ โอเค พอเป็นใบนี้ปุ๊บผมคิดว่าน่าจะเป็นใบนี้ต่อไหม อาจจะเป็นใบนี้ก่อนนะใบนี้อ๋อก็สวยหมดเลยนะแล้วก็มาเป็นใบนี้ครับ ลองเช็คกันนะ มาเป็นใบนี้ ใบนี้นะครับมันก็จะแหลมๆเหมือนงูจงอางมั้งครับเขาเลยเรียกจงอางครับ แล้วก็เป็นใบนี้ครับใบล่าสุดเพิ่งออกมาเลยนะ ก็ด่างสวยทั้งหมดเลยครับอันนี้ ก็เป็นไม้กี่ใบเนี่ยอันนี้ไม่ทิ้งใบเลยนะ คนเลี้ยงเลี้ยงดีมากนะครับรากแบบกระจุยกระจายอะดู ดูก่อน1 2 3 4 5 6 7 8ใบเลยนะใบที่9ออกมาใหม่ครับเลี้ยงดีมากเลยนะครับ ดูตั้งชูชันเลยนะ เนื่องด้วยอันนี้อาจจะเป็นไม้ในจังหวัดเดียวกับผมก็ได้นะครับไม่ได้ส่งกล่องไม่ได้อะไรมาเนาะไม้ก็เลยสดชื่นหน่อยนึงนะครับ โอเค ใบใหม่เพิ่งมานะหลอดไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับต้นไม้ต้นสุดท้ายของคลิปนี้นะ นี่เลยเป็นไม้ที่ เขาเคยเอามาแลกเอาผาดกันนะ สุดยอดเลย <laughs> จากตอนนั้นถึงตอนนี้ราคาเหลือแค่หลักร้อย200นะครับแต่ด่างสวยนะนี่ครับ เป็นหูช้างด่างขาวนะครับผมก็เป็นคนชอบด่างสีขาวแล้วชอบด่างแบบนี้เนาะ ก็เลยเลือกหาต้นไม้ที่มันด่างแต่แบบนี้ประมาณนี้เท่านั้นเลยครับช่วงที่ผมได้มาใหม่ๆเนี่ยด่างก็จะประมาณนี้หมด ช่วงนี้เนี่ยผมจะหาแต่ต้นไม้ด่างประมาณนี้หมดเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะเป็นไม้กี่ใบเนี่ย1 2 3 4 5ใบครับ ซึ่งใบแรกเนี่ยเราจะดูจากกาบใบเนาะ กาบใบนี้อยู่ด้านนอกใบแรกก็น่าจะเป็นใบนี้นะที่เหลืออยู่ตอนนี้นะ ต่อมาใบสองก็น่าจะเป็นใบนี้นะครับนี่เลย อันนี้น่าจะเป็นใบที่3คือใบนี้เหรอ แล้วใบที่4เป็นใบนี้ครับ ใบที่5คือใบนี้ อันนี้ตอนผมซื้อมาเนี่ยกระถางใหญ่มากเลยนะกระถางแบบ10กว่านิ้วอะ10 12นิ้วเอ๊ะใช่ป่ะใช่มั้งเหมือนกระถางใหญ่มากครับแต่พอมารื้อรากดูจริงๆมีรากแค่นิดเดียวนะเหมือนเขาเพิ่งตัดมาชำนะครับรากมันยังไม่มีเลยอะ เราไปใส่กระถางใหญ่มันก็เลยช้ำน้ำแล้วเนี่ย ทำน้ำหมดเลยนะผมก็ต้องเอามาเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้เพิ่งแทงมาเหมือนกันนะดูจากสีใบยังอ่อนอยู่เลย เราลองมาดูว่าอีกหนึ่งอาทิตย์จะเป็นยังไงนะครับสำหรับต้นไม้วันนี้ของผมก็มี Alocasia นี่นะครับ3ไม้ อันนี้เป็นไม้ใบนะก็เป็นไม้ที่มันผลัดใบนะครับ โอ้ไม่ใช่3มี4ต้นเลยเหรอ นี่ครับผมชอบไม้ผลัดใบประมาณนี้เนาะมันสวยดีนะครับ มันจะไม่เลื้อยเท่าไหร่นะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือ Alocasia นะครับมันก็จะชอบ ชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะ จะขยายพันธุ์ด้วยการแตกหน่อออกมานะครับแล้วก็มีไข่ด้วยนะ แปลกนะต้นไม้มีไข่นะครับเอาไข่มาฟักเป็นต้นไม้ได้นะอันนี้แต่มอนเตล่านี่เป็นไม้เลื้อยนะครับก็จะเลื้อยเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับวิธีการขยายพันธุ์เขาคือตัดอย่างเดียวนะอันนี้ก็จะเป็นหน่อนะครับหน่อมาก็มาแยกได้ครับโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอันนี้ผมถ่ายไว้นะครับว่าอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยต้นไม้ผมจะเป็นยังไงเนาะ ถ่ายเพื่อเก็บไว้นะครับ ยังไงเจอกันวิดีโอหน้าครับอาจจะ ผมมีประมาณ30กว่าต้นเลยก็อาจจะลงไว้ทุกต้นต้นละวันอะไรแบบนี้วันละ 4-5 ต้นนะครับเพื่อดูว่าหนึ่งอาทิตย์มันเป็นยังไงเนาะสำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันครับยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมเลยนะขอบคุณมากๆขอบคุณที่ติดตามผมนะครับผมสวัสดีครับ